คุณผู้ชมคะ คำถามที่หลายคนยังคาใจ ทำไมน้องต้นข้าวสุปรียา ถึงกลายเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งวงการเพลงลูกทุ่งได้ ภายในเวลาอันสั้น หรือว่านี่กำลังสะท้อนบางอย่างที่สังคมยุคนี้กำลังโหยหาอยู่จริง ๆ กันแน่
และไม่ใช่เพียงความดังในประเทศเท่านั้นนะครับ กระแสความนิยมเริ่มแผ่ขยายไปไกลจนแตะถึงต่างแดนแล้วด้วย ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไร เราจะพาไปวิเคราะห์กันอย่างลึกซึ้งในวันนี้ครับ
หลายคนอาจจะคิดว่าความสำเร็จของศิลปินขึ้นอยู่กับแค่พรสวรรค์ด้านเสียงเพลง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปัจจัยที่ทำให้น้องต้นข้าวแจ้งเกิดได้รวดเร็ว มีมากกว่านั้นค่ะ มันคือส่วนผสมระหว่างพรสวรรค์ ความเป็นตัวตน ความกตัญญูอ่อนน้อม และการนำเสนอที่ถูกจังหวะ ถูกเวลา
และอย่าลืมว่าพลังของโซเชียลมีเดียในยุคปัจจุบัน ก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการขยายกระแส ทำให้ชื่อเสียงของเธอพุ่งกระฉูดในเวลาอันสั้น
ใช่ค่ะ สิ่งนี้ชี้ให้เราเห็นว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในยุคนี้ ต้องการมากกว่าแค่เสียงที่ไพเราะ หรือการแสดงบนเวที แต่มันรวมไปถึงเรื่องราวและคุณค่าที่ศิลปินสะท้อนออกมา ซึ่งสามารถเชื่อมโยงกับความรู้สึกของผู้คนในวงกว้างได้ด้วย
คำถามสำคัญคือทำไมน้องต้นข้าว ถึงได้รับการเชื่อมโยงทางใจจากแฟนเพลงมากมายขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะคุณสมบัติอย่างความจริงใจ ความเป็นบ้านๆที่เข้าถึงง่าย ความอ่อนน้อมถ่อมตน และการแสดงออกที่เต็มไปด้วยความบวก ทั้งหมดนี้อาจกำลังเป็นสิ่งที่ผู้คนยุคนี้โหยหาอยู่ เพื่อมาชดเชยความเร่งรีบและความฉาบฉวยในสังคมปัจจุบัน
และนั่นทำให้เธอไม่ใช่เพียงนักร้อง แต่กลายเป็นแรงบันดาลใจของผู้คนในหลายช่วงวัยค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งที่น่าคิดก็คือการที่ศิลปินยังเด็กมาก แต่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างรวดเร็ว จะส่งผลกระทบในระยะยาวอย่างไรบ้าง ความกดดัน การปรับตัว การรักษาความเป็นตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยเฉพาะในวงการที่แสงไฟและกระแสดราม่าเข้ามาเร็วพอๆกับเสียงปรบมือ
นี่คือโจทย์ใหญ่ทั้งต่อตัวน้องต้นข้าวเอง และต่อวงการเพลงลูกทุ่ง ที่อาจต้องคิดหาวิธีดูแลศิลปินรุ่นใหม่ ที่แจ้งเกิดอย่างรวดเร็ว เพื่อให้พวกเขาเติบโตอย่างมั่นคง และไม่หลงทางในเส้นทางที่สว่างไสวค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนทึ่งก็คือแม้อายุยังน้อยแต่ต้นข้าว กลับสามารถรักษาสมดุลระหว่างการเรียน การทำงาน และการรับมือกับแฟนคลับจำนวนมากได้อย่างน่าประทับใจ
และอีกหนึ่งพลังสำคัญที่ผลักดันเธอ ก็คือแฟนเพลงที่พร้อมสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่วัยทำงาน แฟนเพลงรุ่นใหญ่ ไปจนถึงคุณยายที่นั่งวีลแชร์ ก็ยังฝืนร่างกายเพื่อมาชมการแสดงของเธอให้ได้ นั่นแสดงให้เห็นว่า ต้นข้าวไม่ใช่เพียงศิลปิน แต่คือความสุขในชีวิตของผู้คนเหล่านี้จริง ๆ ค่ะ
ทั้งหมดนี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ตัวศิลปิน แต่มันกำลังสะท้อนคุณค่าใหม่ของสังคม ว่าคนรุ่นนี้กำลังมองหาศิลปินแบบไหน
และศิลปินแบบต้นข้าว อาจเป็นคำตอบที่หลายคนเฝ้าตามหาอยู่
คุณผู้ชมคะ ต้นข้าวอาจจะเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆ อายุเพียง 13 ปี แต่เส้นทางที่เธอกำลังก้าวเดินอยู่นี้ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยสักนิด เส้นทางของศิลปินลูกทุ่งสำหรับใครหลายคนอาจดูสวยงาม แต่สำหรับต้นข้าวแล้ว ทุกย่างก้าวคือการพิสูจน์ตัวเองท่ามกลางเสียงวิจารณ์ ดราม่า และอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ทำให้เธอโดดเด่นแตกต่างออกไป ก็คือหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ ความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมทุกครั้ง การตั้งใจเรียนควบคู่ไปกับการร้องเพลง และความกตัญญูที่เธอมีต่อครูบาอาจารย์ และผู้ใหญ่ทุกคนที่หยิบยื่นโอกาสให้ ต้นข้าวเล็กๆ คนนี้จึงไม่ใช่เพียงศิลปินวัยเด็กที่ร้องเพลงเพราะ แต่เธอคือตัวแทนของความพยายามที่เติบโตมาจากความยากลำบาก ทุกเวทีที่เธอขึ้นไม่ใช่เพียงการแสดง แต่คือการบอกเล่าถึงเส้นทางชีวิต ว่ากว่าจะมายืนตรงนี้ ต้องแลกมาด้วยน้ำตาและหยาดเหงื่อมากเพียงใด และนั่นเองค่ะ คือเหตุผลที่แฟนคลับมากมายเลือกที่จะเคียงข้างเธอ สนับสนุนเธอ และพร้อมส่งกำลังใจให้ต้นข้าวเติบโตต่อไปบนเส้นทางดนตรีสายนี้
ใช่ครับ กว่าจะมีต้นข้าวสุปรียาในวันนี้ ต้องบอกเลยว่าน้องผ่านบทพิสูจน์มาแล้วมากมายจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นคำวิจารณ์ เสียงดราม่า หรือแม้แต่ความกดดันที่ถาโถมเข้ามาตั้งแต่วัยเพียง 13 ปี แต่สิ่งที่น่าชื่นชมคือน้องไม่ได้ถอย ไม่ได้ยอมแพ้ และไม่ได้ปล่อยให้อุปสรรคเหล่านั้นมาหยุดเส้นทางของตัวเอง ตรงกันข้าม น้องกลับใช้ทุกปัญหาเป็นแรงผลักดัน ค่อยๆ ก้าวทีละก้าว และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เธอสามารถก้าวผ่านมันได้ด้วยตัวของเธอเอง นี่คือสิ่งที่ทำให้ต้นข้าวไม่ได้เป็นเพียงศิลปินเด็กที่มีเสียงใสเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นแบบอย่างของความพยายาม ความมุ่งมั่น และหัวใจที่เข้มแข็งเกินวัย เป็นเหตุผลว่าทำไมวันนี้ เธอถึงกลายเป็นศิลปินที่มีคนรักและสนับสนุนอย่างล้นหลาม
บนเส้นทางของศิลปินตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ชื่อว่าต้นข้าวสุปรียา สิ่งที่ทำให้น้องสามารถมายืนได้อย่างมั่นคงในวันนี้ ไม่ได้เกิดจากความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความรัก ความเอาใจใส่ และการสนับสนุนจากคนรอบข้างที่ยิ่งใหญ่ ต้องขอขอบคุณยานี ผู้ที่อยู่เคียงข้างคอยดูแลเหมือนร่มเงาแห่งความอบอุ่น ขอบคุณครูนิว ที่เป็นเหมือนแสงสว่าง คอยสอน คอยชี้ทาง และวางรากฐานให้กับต้นข้าวในเส้นทางดนตรี ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่เลี้ยงดูและสั่งสอนน้องต้นข้าวมาอย่างดี ปลูกฝังให้รู้จักความกตัญญู ความพยายาม และการเป็นคนดี และแน่นอนค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยส่งแรงใจและแรงสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง ทุกกำลังใจนั้นมีค่ามาก และได้กลายเป็นพลังผลักดันให้น้องต้นข้าวเดินบนเส้นทางนี้ได้อย่างงดงาม ทั้งหมดนี้คือรากฐานที่ทำให้น้องต้นข้าวในวันนี้ ไม่ได้เพียงเป็นศิลปินที่มีเสียงเพราะ แต่ยังเป็นศิลปินที่มีหัวใจงดงาม และเป็นความสุขของใครหลายคนค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเฝ้าติดตามก็คือ นอกจากความดังและเสียงชื่นชมแล้ว จะมีระบบการดูแลและสนับสนุนที่เพียงพอหรือไม่ เพื่อให้ต้นข้าวก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กระแสของน้องต้นข้าวสุปรียากำลังมาแรงมากๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแฟนคลับรอต้อนรับกันแน่นเวที เพลงที่เธอร้องถูกแชร์ต่อในโลกโซเชียลไม่หยุด และชื่อของเธอก็ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง จนกลายเป็นปรากฏการณ์ในวงการลูกทุ่งไทย สิ่งที่น่าสนใจก็คือ กระแสที่แรงขนาดนี้ไม่ได้หยุดเพียงแค่ในหมู่แฟนคลับ แต่ยังสะเทือนไปถึงค่ายเพลงใหญ่หลายค่าย ที่จับตามองน้องต้นข้าวอย่างใกล้ชิด ต่างก็ให้ความสนใจและอยากได้เธอไปร่วมงาน เพราะเห็นถึงความสามารถ เสน่ห์ และพลังบางอย่างที่ศิลปินวัย 13 ปีคนนี้มีอยู่เต็มเปี่ยม ยิ่งกว่านั้น ผู้ใหญ่หลายท่านในวงการเพลงก็เริ่มยื่นมือเข้ามา ให้คำแนะนำ ให้โอกาส และพร้อมสนับสนุนต้นข้าวบนเส้นทางสายศิลปิน เพื่อให้เธอได้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงและงามงาม ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าน้องต้นข้าวไม่ได้เพียงเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่บังเอิญมีชื่อเสียง แต่กำลังจะกลายเป็นอนาคตของวงการลูกทุ่ง ที่ผู้ใหญ่และแฟนเพลงพร้อมใจกันสนับสนุนค่ะ
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เรานำมาให้ผู้ชมได้ติดตามและคิดต่อไปด้วยกันครับ ไม่ใช่เพียงการเล่าข่าว แต่คือการชวนทุกคนสำรวจว่าปรากฏการณ์ต้นข้าวสุปรียา สะท้อนคุณค่าอะไรของสังคม และจะพาเธอไปไกลแค่ไหนบนเส้นทางนี้
และสำหรับใครที่อยากติดตามเรื่องราวของน้องต้นข้าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง GOSSIP BUZZ มักหมอลำนิวส์ เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวร้อนแรงและมุมมองลึกซึ้งแบบนี้นะคะ